สวัสดีค่ะพบกับพี่ใหม่นะคะจากช่อง Have Funny นะคะคลิปนี้นะคะพี่ก็จะพามารับของฟรีแบบง่ายๆกันเลยนะคะ เราก็จะไปใน map ของ Stranger Things นะคะ Star House Mall นะคะ เมื่อเราเข้าเกมมาปุ๊บนะคะ เราก็จะได้รับทันทีนั่นก็คือหมวกนั่นเองนะคะ แบบนี้เลย เน็ตนี้นะคะก็เป็นอีเวนต์นะคะที่มาจากหนังของ Netflix นั่นเองนะคะ แต่ว่ามันมาเมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลยได้แค่หมวกนะคะ ส่วนอย่างอื่นนะคะที่ทำในแบบนี้เราเอาเหรียญในเกมนี้ไปแลกนะคะ มันขึ้นว่า loading นะคะ พี่ว่ามันน่าจะหมดแล้วนะคะ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยพี่ไม่ได้ทำนะคะ สงสัยเราจะได้แค่หมวกนะคะ เอาเป็นว่าใครยังไม่เคยรับหมวกนี้ก็เข้ามารับกันในแบบนี้นะคะอ่ะและนี่ก็คือหมวกนะคะที่เราได้รับนะคะ เป็นหมวกแล้วก็มีทรงผมนิดหน่อยนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นหมวกที่เป็นในตัวละครของในหนังเรื่องนี้นั่นเองนะคะอ่ะพอใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องใส่ผมเลยก็ได้ใส่หมวกอย่างเดียวเราก็มีผมแล้วนะคะถ้าใครยังไม่เคยรับก็มารับนะคะ อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า